เกียรติกล่าวเปิดงานป๋าเวณีปี๋ใหม่เมืองเชียงใหม่ประจำปี 2565 ครับ
นายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ ท่านพันหมูสูงใหญ่ สหรัฐการตุรกีประเทศญี่ปุ่นสหรัฐ แห่งสหภาพเมียนมาและแห่งสหรัฐอเมริกา
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Guy Uptome Channel นะครับ
และ
ตอนนี้เราก็จะ
ผู้มีเกียรติพี่น้องชาวเชียงใหม่พี่น้องสื่อมวลชนครับ
มาไลฟ์สดในส่วนของที่ว่าเป็นถือว่าเป็น
รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาร่วมในพิธีเปิดงานป๋าเวณีปีใหม่
ออเดิร์ฟเนาะเดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศ งานเปิด งาน ปีใหม่เมืองที่อู่ท่าแพกันนะครับ
เมืองเชียงใหม่ประจำปีพุทธศักราช 2565 ในวันนี้
เดี๋ยวเราไปดูกันว่าตอนนี้เขากำลังจะ มีพิธีเปิดแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะมีขบวนแห่ต่างๆ
รู้สึกดีใจที่ได้ทราบว่ากลุ่มชนกลุ่มต่างได้ร่วมแรงร่วมใจ
ซึ่งแต่ปีนี้ เขาก็จะไม่
ให้การส่งเสริมสนับสนุนและอนุรักษ์ไว้ซึ่งศิลปะวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของท้องถิ่น
อนุญาตให้สาดน้ำหรือปะแป้งนะครับถือว่าเป็นการจัดงานปีแรกหลังจากที่ห่างหายไป 2 ปีนะครับ
ซึ่งนับได้ว่าเป็นมรดกล้ำค่าของประชาชนชาวไทย
เพราะเนื่องจากว่าสถานการณ์โควิดนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าบรรยากาศที่เขากำลังจะเปิดงานเป็นยังไงนะครับขออนุญาตปิดหน้ากากนะ
สืบต่อกันมาเป็นลำดับช้านาน ในวันนี้ถือเป็นวันขึ้นปีใหม่ตามประเพณีล้านนาแต่เดิมมา เป็นวันมหาสงกรานต์และเป็นวันมหามงคลสำหรับพวกเราทั้งหลาย
นี่นะครับเดี๋ยวไปดูกัน
เป็นวันที่ทุกคนควรสร้างคุณงามความดีและละทิ้งสิ่งที่ไม่ดีให้หมดไปพร้อมกับปีเก่า ประเพณีปีใหม่เมืองถือเป็นวันครอบครัวของพี่น้องชาวไทยที่ทุกคน
นี่นะฮะ
จะมีการกลับภูมิลำเนามารวมญาติกันอย่างพร้อมเพรียงหน้ากันในวันสงกรานต์เพื่อแสดงถึงความกตัญญูกตเวที ต่อผู้มีพระคุณด้วยการรดน้ำดำหัวตามแบบประเพณีโบราณล้านนา การที่พวกเราทั้งหลายได้ใช้ชีวิตผ่านมาด้วยดีตลอดนั้นย่อมถือได้ว่าเป็นโชคดีของพวกเราทุกคน ควรจะมีการทำบุญทำทานเพื่อให้เกิดความสุขทางด้านจิตใจ
นี่
นอกจากนี้
ด้านนู้นก็จะมี
ยังถือโอกาสได้พักผ่อนหย่อนใจ
ถือว่าเป็น
ที่ได้เหน็ดเหนื่อยมาตลอดทั้งปี
นางสงกรานต์เนาะชื่อนางกาล
ดังนั้นวันนี้จึงเป็นวันที่พวกเราทั้งหลาย
นางสงกรานต์ปีนี้นะฮะ
จะได้หาความสุขสำราญจากกิจกรรมที่ได้จัดขึ้น โดยยึดถือและอยู่ในกรอบของวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของท้องถิ่น ในโอกาสวันสงกรานต์หรือวันขึ้น
ชื่อนางอิ ปีนีนะฮะปีใหม่
ปีใหม่เมืองนี้ ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในสากลที่ทุกท่านเคารพนับถือโปรดจงดลบันดาลให้พ่อแม่พี่น้องชาวเชียงใหม่และผู้ที่ อาศัยอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่ทุกท่านรวมทั้งนักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมเยือนจังหวัดเชียงใหม่ จงได้มีความสุขมีครอบครัวที่อบอุ่น มีสังคมที่ร่มเย็นสมัครสมานสามัคคี ยึดมั่นในหลักคุณธรรมวัฒนธรรมอันดีงามของไทยและช่วยกันดำรงรักษาความงดงามของประเพณีสงกรานต์ให้คงอยู่เพื่อเป็นมรดกแก่ลูกหลานไปสืบไป วันนี้เห็นว่าได้เวลาเป็นมงคลแล้ว ผมขอเชิญชวนทุกท่านที่อยู่ร่วมกันณที่นี้ได้ร่วมกันเปิดงานป๋าเวณีปีใหม่เมืองเชียงใหม่ ประจำปีพุทธศักราช 2565 ณ บัดนี้ครับ
ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณท่านประธานในพิธีนะคะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ คุณประจงปรัชกุลนะคะ รวมไปถึงท่านนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่คุณอัศนีบุรณุปกรณ์นะคะลำดับต่อจากนี้ไปค่ะ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ เราจะเข้าสู่ช่วงพิธีการสำหรับการเปิดงานอย่างเป็นทางการนะคะ จะได้ขอเรียนเชิญสำหรับท่านผู้มีเกียรตินะคะ ได้ประกอบพิธีสำหรับในครั้งนี้ต่อไปนะคะ โดยพิธีการในการที่จะเปิดตัวเปิดงานอย่างเป็นทางการนั้นนะคะ ในช่วงของป๋าเวณีปีใหม่เมืองเชียงใหม่ทุกๆครั้งเราก็จะมีการขนทรายเข้าวัด
เปิดใช่ไหม
และหนึ่งกิจกรรมก็คือการปัก
ครับผม ครับผมถือว่าเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นนะครับที่สำคัญมากๆเลยของพ่อแม่พี่น้องชาวเชียงใหม่ของเรานะครับ So we have to say thank you very much to our guest of honor, the Governor of Chiang Mai Province and Mayor of Chiang Mai and give the speech for opening ceremonies. ครับผมและในช่วงนี้นะครับก็ถึงเวลาเป็นสมควรนะครับที่เราจะได้นำทุกท่านเข้าสู่ช่วงพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการครับในโอกาสนี้ต้องขอเรียนเชิญผู้ที่มีรายนามดังต่อไปนี้นะครับได้เกียรติขึ้นมาร่วมพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการครับ
ค่ะท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงใหม่ค่ะขอเรียนเชิญด้านบนเลยนะคะรวมไปถึงท่านกงสุลใหญ่แห่งสหรัฐอเมริกาประจำจังหวัดเชียงใหม่
May I invite the Consul General of United States of America of Chiang Mai to please come up on the stage, and also may I invite Consul General of the People Republic of China in Chiang Mai Province, also the Consul General of Japan at Nakhon Chiang Mai to please come up on the stage to join the opening ceremony.
ค่ะ เรียนเชิญท่านปลัดจังหวัดเชียงใหม่นะคะคุณประสงค์ล่าอ่อนค่ะท่านท้องถิ่นจังหวัดเชียงใหม่คุณวิษณุวิทยาวราวัฒน์นะคะท่านผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเชียงใหม่ท่านรองนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่คุณสุนทรยามสิรินะคะท่านปลัดเทศบาลนครเชียงใหม่คุณนุสรายันตระโกวิทค่ะแล้วก็รวมไปถึงท่านคณะผู้บริหารนะคะแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเลยนะคะท่านคณะผู้บริหารจากเทศบาลนครเชียงใหม่นะคะรวมไปถึงอีกท่านหนึ่งค่ะ
ครับผมท่านธนปกรณ์วูหงนะครับท่านผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายการตลาดบริษัทโรงงานผลิตภัณฑ์อาหารไทยจำกัดนะครับขอเรียนเชิญท่านได้เกียรติขึ้นมาร่วมพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการด้วยนะครับ เอาละครับผมในช่วงนี้นะครับก็จะได้เรียนเชิญนะครับ หัวหน้า
ค่ะขอเรียนเชิญนะคะก็คู่สมรสนะคะสำหรับทางคณะผู้บริหารด้วยนะคะแล้วก็
ส่วนราชการที่จังหวัดเชียงใหม่
ค่ะที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ท่านนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่นะคะรวมไปถึง คู่สมรสนะคะสำหรับทางท่านกงสุลนะคะเรียนเชิญด้านบนได้เลยนะคะแขกท่านผู้มีเกียรติและก็คณะผู้บริหารจากทางเทศบาลนครเชียงใหม่นะคะและรวมไปถึงผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายการตลาดบริษัทโรงงานผลิตภัณฑ์อาหารไทยจำกัดด้วยนะคะค่ะเรียนเชิญค่ะเพื่อที่จะได้ร่วมกันประกอบพิธีเปิดอย่างเป็นทางการค่ะ
Ladies and gentlemen, in a few minutes on the stage here, we're going to have the opening ceremony. So please come and join together with us.
ค่ะเรียนเชิญนะคะสำหรับการที่จะเข้าสู่พิธีเปิดงานป๋าเวณีปี๋ใหม่เมืองเชียงใหม่ประจำปี 2565 ในครั้งนี้ ในชุดการแสดงเล่าขานตำนาน สุภการดิถีสลีปี๋ใหม่เมือง ซึ่งได้รับเกียรตินะคะจากนักแสดงค่ะกิตติม
ซึ่งเรามีนักแสดงนำโดยนะครับ คุณนฤมลคำพันธ์เทพีสงกรานต์เชียงใหม่ประจำปี 2562 นะครับ
ค่ะคุณณัฐพัฒน์พงษ์ประพันธ์นะคะนางสาวไทยประจำปี
สุภาพรฤทธิพฤกษ์นะครับนางสาวเชียงใหม่ประจำปี 2560 และรองอันดับ1 Miss Universe Thailand ประจำปี
คุณ
2017 ครับ
อเล็กซานดราแฮงกีนะคะนางสาวเชียงใหม่ประจำปี 2563 ค่ะ
คุณนฤมลสิทธิวังนางสาวเชียงใหม่ประจำปี 2562 ครับ
ค่ะและคุณธีรพัฒน์สิทธิชัยค่ะ Mr. Global Thailand 2022 ค่ะ และช่วงเวลานี้นะคะ ขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมเป็นเกียรติสำหรับการเข้าสู่พิธีเปิดงานป๋าเวณีปี๋ใหม่เมืองเชียงใหม่ประจำปี 2565 ค่ะ
ใต้แสงแห่งพลังศรัทธา แห่งวัฒนธรรมที่เชื่อมผ่านกาลเวลา ร้อยเรียงความผูกพันที่งดงาม สานศิลป์